สีทองสวยงามคุณลุงมาแล้วหนึ่งอุ้ยอุ้ยช็อตนี้จับตาดูช็อตนี้ ทีเดียวแตกแสนแม่งก็มาดิครับ epic win นะผมไม่ต้องพูดเยอะไม้เนี้ย มาถึงได้ทุนคืนละ มาถึงได้ทุนคืนเลยทุกคนที่เหลือคือกำไร
West Coast. It's the man, it's the myth, it's the flow, it's the gift, it's the flick of the wrist, make the dope so quick, make you
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมว่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่กับช่องเต็มกราฟ channel อีกเช่นเคยนะเพื่อนไปลุยเลยแล้วกัน มาถึงกด bet 2,000 เลยแล้วกันทุนมา100,000นะทุกคนนะ ทุนมา100,000กด bet 2,000วัดใจไปเลย20หมุนฟรีมาดูดิจะเข้าฟรีหรือเปล่า โอ้โห scatter 2ตัวครับผม scatter 2ตัวครับผมว่ายังไง ว่ายังไงวัยรุ่นว่ายังไงโอ้โหไม่เข้าฟรีว่ะ มาในเมื่อมันไม่เข้าฟรี เราก็กดต่อไปเลย bet 2,800ครับผม นั่นแหละที่กูต้องการมันมาจนได้ มันมาจนได้ มันมาจนได้10 spin 10 spin งานหมุนฟรี เปิดมาหมุนแรกมาสวยงามครับผม 43,000 มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ 43,000 หมุนที่สองว่ายังไง หมุนที่สองว่าไปครับผม Big Bass Splash Big Bass Bonanza จัดให้ป้าป๋าหน่อยละกัน ตกปลาลูกละโอ้โหดอกนี้จับตาดูดอกนี้ให้ดีจับตาดูดอกนี้ให้ดี เบิ่มมั่มมาครับผม 97K เกือบแสนนะบอกโอ้โหไม่แตะให้มันครบแสนไปแล้วเพื่อน เฮีย 97K นะ 97K เลยอีก5หมุน5หมุนมึงได้คุณลุงมา2ตัวเองอ่ะไอ้เฮียจะได้ไปต่อไหมเนี่ยจะได้บวกหมุนต่อไหมเนี่ยโอ้โห จ่ายแค่นี้คือว่าสวยงามผม ขออีกตัวเดียว ขอคุณลุงอีกตัวเดียว ขอคุณลุงอีกตัวเดียวได้ไหม อีกตัวเดียวได้ไหมนั่นแหละสวยงามมันมาจนได้ คุณลุงธรรมดา คุณลุงธรรมดามาจนได้ครับผม เฮ้ย บอกมา ตอนนี้คูณ2แล้วนะ บอกเลยว่า ปลาตัวถูกๆก็แพงอ่ะตอนเนี้ย ไม้นี้ถ้าซื้อเนี่ยคือ 280,000 เลยนะทุกคน ถ้าซื้อเท่ากับซื้อ 280,000 เลยนะไม้นี้นะ แม่งปั่นเข้าฟรีเฉยเลยเฮีย เฮ้ยมาหน่อยขอร้องล่ะ คุณลุงมาหน่อย คุณลุงธรรมดาคุณลุงไม่มาเลยเฮ้ยหลอกกูปะเนี่ย ขายฝันกูหรือเปล่า ขายฝันกูหรือเปล่า3หมุนสุดท้ายถามจริง ถามจริงยังไม่มีคุณลุงเลยเหรอวะ เฮ้ยมันเกินไปปะวะ เกินไปหรือเปล่าเพื่อน10หมุนไม่มีคุณลุงมาสักตัว อย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งวะ อย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งวะแตกแสนไปดิเชี่ย mega win ไปครับผมเท่าไหร่แสนเท่าไหร่วะ120,000เบาๆต้องมาดิครับสรุปแล้วของฟรีจ่ายมา260,000นะเกือบ270,000เลิกเลยดีป่ะทุกคน เลิกเลยดีป่ะ ทุนเรามาแค่แสนเดียวเองอะกำไรมาแล้ว200,000เดียวขอปั่นต่ออีกสักแป๊บนึงแล้วกันเผื่อมันเข้าฟรีอีกนะ เผื่อมันเข้าฟรีอีกไป เอ้าเฮีย เฮ้ยใช่เรื่องจริงป่ะเนี่ย มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าวะหมุน5ทีเข้าฟรีเลยทุกคนไม่ถึง5ที4ทีไปเมื่อกี้ เข้าฟรี bet 1,400นะครับมาดูกันของฟรีจะจ่ายเท่าไหร่ มาดูกันของฟรีจะจ่ายเท่าไหร่ ขอเน้นๆสักทีวะ คุณลุงมาแล้ว1คุณลุงมาอีกตัวดิ คุณลุงมาอีกตัวดิคุณลุงไม่มาครับผมคุณลุงมาแล้ว2ตัวมันต้องงี้ บอกมาอีก20,000นะผมมิกวินไหม21,000ป่ะ น่าจะ21,000นะช็อตนี้นะ 16,000 17,000 18,000 19,000 20,000 21,000จริงด้วย6หมุน สวยงามว่ะเฮียอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวมีลุ้นนะผม บอกเลย bet พัน จัดหนักๆหน่อย ให้มา40,000แล้วตอนนี้40,000พี่ว่าไงขอร้องล่ะอีกตัวเดียว ขอร้องล่ะโอ้โห จะไม่ให้กันจริงๆเหรออีกตัวเดียวเอง2หมุนสุดท้าย เพื่อนลุง เพื่อนลุงเย็ดแม่งเอ้ย สรุปแล้วเข้าฟรี bet พันจ่ายมา40,000น้อยมากครับทุกคน ไม่เป็นไร มาสุดท้ายแล้วกัน ว่าจะไม่แล้วตอนแรกหมันไส้แม่ง กดแม่งเลยแล้วกัน bet 1,080ซื้อไปแล้วผมมา100,000มาสุดท้ายแล้วทุกคนนะ ขอแบบจังหนับนะขอแบบทีเดียวแบบจังหนับเลยอ่ะแบบ มาดูกันนะผม ปลาทองมาที่เหรอวะ อยากได้ปลาทองว่ะ อยากได้ปลาสีทองสวยงามคุณลุงมาแล้วหนึ่งอุ้ยช็อตนี้จับตาดูช็อตนี้ ทีเดียวแตกแสนนี่แม่ก็มาดิครับ epic win นะผมไม่ต้องพูดเยอะไม้เนี้ย มาถึงได้ทุนคืนละ มาถึงได้ทุนคืนเลยทุกคนที่เหลือคือกำไร อีก8หมุนที่เหลือคือกำไรมารอดูกันจะกำไรเท่าไหร่สวยงาม กำไรมาแล้ว18,000ครับผมตอนนี้สวยงามมาตามท้องเรื่องมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยบอกเลยว่ามานี่มีโอกาสไปถึงคูณ3เผลอๆคูณ10เลยนะเนี่ย ถึงไหมก็ไม่รู้นะผมโม้ไว้ก่อนนะ โมไว้ก่อนโมไว้ก่อนนะจังหวะนี้ คุณลุงมาหน่อย คุณลุงมาหน่อยโอ้โหเฮีย คุณลุงธรรมดา ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะโอ้โหเงียบกริบเลยครับผม เงียบกริบเลยครับผม หมุนสุดท้าย เฮีย โอ้โหแม่งมา2ตัวหลอกล่อกูโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสัตว์เอ้ยนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้นะ โถเอ้ยปัดโถเอ้ย